ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่หน้าทางเข้าวัดปากแพรกนะครับตำบลปากแพรกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็วันนี้ก็แวะมาเที่ยววัดปากแพรกอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะพาไปพบกับท่านเจ้าอาวาสวัดปากแพรกนะครับพ่อท่านอีทนะครับนี่ครับซุ้มทางเข้าก็สวยงามครับ นี่ครับ ก็ มีป้ายยินดีต้อนรับวัดปากแพรก นี่ครับ ก็มีจุดเช็คอินอะไรสวยงามครับ นี่ครับ อ๋อเจอท่านเจ้าอาวาสแล้วนะครับ ก็แวะมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งครับเคยมาแล้ว พ่อท่านอีทนะครับ
เออเจริญพรเจริญพร
อ่าชื่อชื่อจริงพระอาจารย์อะไรครับ
พระธิการธราทิพย์ธีรธรรมโม
พระธิการธราทิพย์
เออธีรธรรมโม
ธีรธรรมโม
ครับ
ก็วัดปากแพรกก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็อยู่หน้าพ่อท่านขาวใช่ไหมครับ
ก็เรียกว่าพระขาวโพธิญาณ
อ๋อพระขาว
อ่าพระขาวโพธิญาณ
อ๋อคือเรียกที่ถูกต้องนี่ต้องเรียกเป็นพระขาว
อ่าพระขาวโพธิญาณไม่ใช่พ่อท่านขาวพ่อท่านขาวอยู่ด้านหลังพ่อท่านขาวเป็นเกจิอาจารย์ดัง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นเป็นพระเอ่อพระพุทธเจ้า ชื่อ เอ่อปางสมาธิแต่ชื่อตั้งชื่อตามที่โยมเขาสร้างคือพระขาวโพธิญาณ
อ๋อพระขาวกับพ่อท่านขาวนี่คนละ
คนละคนละอย่าง
คนละส่วนกันคนละส่วนกันอ๋อครับ
คนละส่วนกัน
เดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไปเดินดูจุดไหนก่อนครับ
ก็ไปไปด้านด้าน
เอา อ่าด้านหลัง
ด้านหลังก่อนดีกว่า
โอเคครับ
อันนี้เป็นพระพุทธเจ้าเปิดโลก
อันนี้เพิ่งมาติดเหมือนกันใช่ไหมครับ
เพิ่งเพิ่งมาโยมสร้างถวายไว้
เขาเรียก ประดิษฐานหรือเปล่า
เออประดิษฐานไว้
อ๋อ
ประดิษฐานไว้พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกโยมถวายไว้
มีโยมถวายปัจจัย ทั้งสองจุด
ตั้งตั้งตั้งสองจุด
ตรงนี้ด้วย
ที่จุดนี้ก็มี
อ๋อ
โยมสร้างถวายไว้
เขาเรียกเป็นองค์ใช่ไหมครับ
องค์องค์เป็นองค์
อ่าสี่องค์
เออสี่องค์ พระพุทธปางพระพุทธเจ้าเปิดโลก
อ๋อนี่ครับสวยงาม
ไอ้สวยงาม แต่ตรงนี้เป็น เป็นบ่อน้ำมนต์นะบ่อน้ำมนต์
บ่อน้ำมนต์นี้
ศักดิ์สิทธิ์ ของพ่อท่านขาว
ปางพระพุทธรูปนี่มีมานานแล้วยังจำไม่ได้
อันนี้เพิ่งเพิ่งเขาสร้างถวายเหมือนกันแต่ว่าเราเอามาเพิ่งมาประดิษฐานไว้ข้างบน
อ๋อ
เป็นปางห้ามสมุทรปางห้ามสมุทร
อ๋อ อันนี้ก็คือญาติโยมร่วมกันบริจาค
ร่วมกันร่วมกันร่วมกันสร้างถวาย
อ๋อครับ
บริจาคสร้างสร้างถวายกันไว้นะครับ
สวยงาม อ๋อ
อืมอันนี้บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์พระท่านขาวที่เป็นบ่อใหญ่เลย
อ๋อครับ
ลึกนะลึกสองเมตรห้าสิบ กว้างสี่เมตร สี่เมตรก็
ก็แยกเป็นหอระฆังด้วยไหม
อ่า เป็นหอระฆังและ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของ
บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ส่วนพระท่านขาวคือตรงนี้นะครับ
อ๋อนี่
จุดนี้นะ จุดนี้
นี่คือพ่อท่านขาว
นี่พระท่านขาว
อ๋อนี่ครับ
พระครูสุตตธรรมวโรภาส นี่องค์นี้เลย
ตรงกลางนี่เลยใช่ไหมครับ
องค์นี้เลยครับ
อ่าครับพ่อท่านขาว
ครับผมอันนี้พระท่านชัยครับอดีตเจ้าอาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ผมครับ
อ๋อซึ่งมรณภาพไปแล้ว
มรณภาพเมื่อปีหกสองครับ
อ๋อครับ
อันนั้นพระท่านหนูจันทร์ครับ
พ่อท่านหนูจันทร์
พระท่านหนูจันทร์คือวัดแดงเจ้าอาวาสวัดแดง
อ๋อครับ
อันนี้ตอนสงกรานต์ ญาติโยมได้พรมน้ำมนต์ ปาง พระพุทธเจ้า ปางประทานพร
อ๋อ อ๋อนี่เพิ่งมาติดก็แยก
แล้วก็ โยมถวายเหมือนกัน
ช่วงสงกรานต์เหมือนกัน
อ่าโยมถวาย
อ๋อครับ
ปางประทานพรแล้วก็พระท่านขาวอันนี้พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกได้ได้รับพร
อ๋อ นี่ก็ปางเปิดโลกเหมือนกันหรือเปล่า
อันนี้ปางห้ามสมุทร
อ๋อฮะสมุทรจะเป็น
อันนี้น้ำมนต์ น้ำมนต์เราใช้ไฮเทคเล็กเล็กน้อย
อ๋อครับ อ๋อ
เล็กน้อย อ่าไฮเทคเล็กน้อยสามารถเปิดได้แต่เวลาคนมาพรมน้ำมนต์อย่างนี้ได้เลย
ก็ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน
จะได้ไม่เปียก
ต้องปรับตัวตามยุคสมัย
อ่าใจไฮเทคเล็กน้อยครับน้ำมนต์ได้ตลอด แล้วก็เปิดก๊อกเวลาโยมมาต้องการก็วางอันนี้ไว้ให้โยมเผื่อโยมเอาน้ำมนต์ไปได้ครับ ก็
อ๋อ
อ่า น้ำมนต์ก็เอาไปใช้
นี่คือจากก๊อกนี่เป็นน้ำมนต์
น้ำมนต์ทั้งหมดเลยก็ตั้งแต่ น้ำมนต์พระท่านขาวสร้างบ่อน้ำมนต์นี้ไว้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับ
อ๋อครับ
ตั้งแต่ร้อยแปด
บ่อน้ำมนต์
ตอนนี้น้ำมนต์แล้วก็อาจารย์มาปรับปรุง ให้เกิดไฮเทคมากขึ้น
อ๋อ
อ่า
โอ้ไฮเทคไป
ไฮเทคมากขึ้นนะดีละอองน้ำมนต์
เดี๋ยวพาไปดูศาลาธรรมอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับเพราะวันก่อนเรามาใกล้ค่ำแล้วมันไม่ค่อยเห็นความสวยเท่าไหร่
ได้ครับ ได้ครับ อ่า
เพราะศาลานี้สวย
อันนี้ก็เรียกศาลาธรรมเกจิลุ่มน้ำปากพนัง
อ๋อครับ
นะจัดสร้างโดยสมาคมชาวนครศรีธรรมราชจังหวัดภูเก็ตและพุทธสมาชิก ที่สร้างถวายให้กับวัดปากแพรก
พอจะจำได้ไหมครับสร้างเสร็จพศไหน
ปี ไม่ไม่แน่ใจว่าปีห้าสาม
ประมาณสิบปีสิบปีนิด
อ่าประมาณสิบปีปีสองพันห้าร้อยห้าสามแล้วก็มาเพิ่มเติมมาเพิ่มเติมเล็กน้อยว่าจะทำ เป็น เป็นเกจิอาจารย์ดัง
ๆอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตใส่รองเท้าเข้านะครับ
ได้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 เลย
เพราะถอดลำบากหน่อย
ได้เลย เป็นเกจิอาจารย์ดังของลุ่มน้ำปาก
อ๋อ
ที่ที่ทำไว้ ทำไว้เป็นเกจิอาจารย์ดังของลุ่มน้ำปาก
นี่พวกหน้าต่างคนลวดลายงดงามมากครับ
ครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นพ่อท่านขาวเหมือนกันไหมครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปฏิฐานพระท่านขาว
อ๋อ
มีสี่องค์ข้างในจะมีสี่องค์แต่เอาไปไป
ไว้ข้างหน้า
พรมน้ำมนต์ร้อนช่วงสงกรานต์เดี๋ยวยังยังยังไม่ทำอันนี้พระท่าน
อ๋อ ชูเท่า
ชูเท่าวัดพัทเสมา
อ๋อ
ซึ่งเป็นเป็น น่าจะเป็นเขาเรียกว่า เกจิอาจารย์ดังสมัยก่อน
อ๋อครับ
สมัยก่อน
อ๋อเนี่ยหลวงพ่อเกจิอ๋ออำเภอหัวไทร
ของหัวไทร นี่พ่อท่านมากวัดท่าเขม็ดเป็นเกจิอาจารย์ดังอำเภอชะอวด
อ๋อครับ
อืม ส่วนตรงนี้อำเภอเชียรใหญ่เดี๋ยวยังไม่ตั้งตอนนี้ตั้งพ่อท่านเขียวก่อน
อ๋อ
อำเภอเชียรใหญ่อำเภอเชียรใหญ่เกจิอาจารย์ดังวัดเชียรใหญ่แต่ว่าเราตั้งพ่อท่านเขียววัดหลวงบนไว้
อ๋อครับแต่เรียกคร่าวๆว่าพ่อท่านเชียนอ๋ออ๋อพ่อท่านเขียว
พ่อท่านเขียว เขียววัดหลวงบน
อ๋อ
เกจิอาจารย์ดัง
ครับ
นะครับแล้วตรงนี้ประดิษฐานพระท่านขาวเดี๋ยวเอาไปรดน้ำมนต์ไป เกจิลุ่มน้ำปากพนัง
อ๋อจะติดประมาณเดือนไหนครับเนี่ย
นี่มีนะ
อ๋อ
องค์นู้นที่ออกเอาไปองค์องค์ที่
อ๋อตรงกลางนั้นใช่ไหม
ตรงกลางแล้วที่อยู่นั่น
อ๋อช่วงตรงกลางก็คือให้ให้ให้
โยมได้รดน้ำรดน้ำ
รดน้ำมนต์อะไรนี้นะ
อ่าแล้วก็เอาออกแล้วก็ด้านหน้า
อ๋อออกชั่วคราว
ด้านหน้านี้จะทำอ่า อันนี้เป็นปาง โยมถวายเหมือนกันแต่ยังยังประดิษฐานไว้ที่นี่ก่อนแล้วก็ค่อยประดิษฐานตามที่จุดต่างๆในวัด
อ๋อ เพราะว่าญาติโยมหรือว่านักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปอะไรก็ได้หมดสวยงาม
ได้ได้ได้ แล้วตรงนี้
พระอาจารย์มีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อใครอยากเจอพระอาจารย์ด้วยเวลามาที่วัด เบอร์เบอร์ส่วน
เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ครับ
ที่สามารถเปิดเผยได้
อ่า
ติดต่อ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามห้าหก
สามห้าหก
ศูนย์แปดห้าหนึ่ง
ศูนย์แปดห้าหนึ่ง
อ่าเบอร์ธนิตวัดปากแพรก
อ๋อครับ
อ่า
เบอร์ก็สามารถติดต่อพระอาจารย์ได้โดยตรงจะมาเที่ยวหรือว่าทำบุญ
ส่วน ใช่
โอเค
ส่วนเกจิอาจารย์ดังนี้จะทำรอบนะครับหนึ่งสองสามสี่
ก็คือหลากหลายวัด หมายถึงว่าเกจิอาจารย์ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นที่วัดปากแพรก
ใช่แต่ว่าเราจะทำรอบตอนนี้ยังหาเจ้าภาพอยู่นะครับ
อ๋อเจ้าภาพ
เจ้าภาพอีกสิบหกองค์
ก็คือใครสนใจร่วมทำบุญก็ได้
ใช่สิบหกองค์เจ้าภาพอยู่เจ้าภาพทำเกจิเช่น เกจิที่ ดังในลุ่มน้ำปากพนังนะครับ
อ๋อครับ
ก็มี มีเป็นสาธรรมิกของพระท่านขาวที่จะจัดสร้างมีอยู่ห้ารูป
อ๋อ
ตอนนี้พระท่านคล้ายมีแล้ว
อ๋อครับ
พระท่านขาวมีแล้วพระท่านเขียวมีแล้วยังเหลือพระท่านครูนนท์วัด นันทาราม
ก็ค่อยๆประดิษฐานเรื่อยๆแล้วก็ทั้งต้องมีปัจจัยเพิ่ม
หรือวัดหลวงพ่อผุด อ่านั่นยังยังหาเจ้าภาพอยู่ แล้วก็หลวงพ่อแดง วัดภูเขาหลัก
ภูเขาหลักในจังหวัดไหนครับ
จังอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนคร
อ๋ออยู่นครเหมือนกัน
อ่าเป็นเขาเรียกเป็นเพื่อนพระท่านขาว
อ๋อ
ห้าองค์จะประดิษฐานที่นี่แล้วก็มีหลวงปู่ทวดที่เราประดิษฐานไปแล้วแล้วก็อีกอีกลูกศิษย์ลูกศิษย์พระท่านขาวอีกอีก
อ๋อ เออนี่ว่าจะถามเขาเรียก
อีก อันนี้หลวงพ่ออุปคุต
อ๋อ
อ่า ก็เรียกว่าในกลางใบบัว ใบบัว
เพราะถ้ามองเผินๆอาจจะคล้ายหมวก
อ่าแล้วก็แขนมองด้านด้านบนว่ามีบาตรจะฉันเพล
อ๋อ อ๋อครับ
อ่า เป็นหลวงพ่ออุปคุต แต่เนี่ยที่จะจัดสร้างเพิ่มเติม
อ๋อ
อีกสี่ ที่ลูกศิษย์พระท่านขาวก็มีเช่นยกตัวอย่างเช่นนะ
มีปัง
อ่าพระท่านขอมวัดปากเคียน
วัดป่าเคียน
เนี่ยจะมาสร้างไว้ที่นี่เออเช่นใหญ่เรา
เคียนใหญ่
พ่อท่าน อ่าพ่อท่านคง
พ่อท่านคง
วัดบางทองคำซึ่งเป็นลูกศิษย์พระท่านขาวเหมือนกัน
นี่ก็กำลังจะทำเหมือนกัน
ก็จะมาเออจะมาทำที่นี่แล้วก็พ่อท่านขาบนะครับพ่อท่านขาบวัดบ้านเนินจะมาประดิษฐานที่นี่
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็พ่อท่านม่วงวัดสาโค
โอ้เยอะเลย
อ่าจะไปประดิษฐานที่นี่นี่นี่ในในสายที่อำเภอเชียรใหญ่ที่
ก็ ก็คือถ้ามีญาติโยมหรือว่าใครร่วมทำบุญก็ภายในปีนี้ก็น่าจะเสร็จหมด
ใช่ ใช่มาทำบุญ ก็น่าจะทำไปในปีนี้
อ๋อครับ
อ่าก็ฐานฐานนี่ก็ประมาณที่เราทำฐานเนี่ยฐานที่ข้างหน้าเหมือนข้างหน้าเมื่อกี้
อ๋อคือด้านข้างนี้ก็จะมีติดตั้งหมด
ทำฐานเหมือนกันฐานเหมือนข้างหน้า
ประดิษฐานหมด
อ่าทำฐานออกมาสี่สี่ด้าน อันนี้ก็จะมีต่อไปก็จะมีพระท่านเนียม
อ๋อครับ
พระท่านเนียมวัดบางไทรนะ
วัดบางไทร
เออนั่นเป็นลูกศิษย์พระท่าน
จังหวัดนครเหมือนกัน
ใช่บางไทรในฝั่งนู้นบาง
อ๋อครับ
บางบางศาลาก็จะศิษย์พระท่านกะพระท่านเกลือมวัดคงคาวดี
อ๋อครับ อ๋อติดตรงนี้
เออเนี่ยจะทำทำแนวแนวคือจะทำในรอบนี่แหละแล้วก็
อ๋อ
มีพระท่านเกลือมมีพระท่าน
ก็
อ่า
สลับกับปางพระพุทธรูปบ้างนะ
ไม่ไม่บางรูปมันจะไม่มีเลย
จะไม่มีอ๋อ
อ่าจะไม่มีต่อไปบางรูปจะไม่มีจะเป็นเกจิอาจารย์ดังยี่สิบองค์
จะ จะเป็นเกจิอาจารย์ดัง
อ่าบางรูปเราจะตั้งมุมมุมด้าน
อ๋อครับ
มุมมุมแล้วก็มีพระท่าน อ่าเปลี่ยนวัดหอยกันอ่าซึ่งเรา
โอ้วัดหอยกันก็อยู่ใกล้ๆกันนะไม่ถึงสิบกิโลประมาณ
ใช่เป็นเป็นศิษย์ของท่านขาว ท่านขาว
ครับ
แล้วก็ ที่ขาดเสียไม่ได้ก็
เพราะก็คือจะติดโดยรอบศาลาทำนี้เลยนะ
อ่าเนี่ยรอบรอบข้างนอกนี่
ข้างข้างในเพิ่มด้วยใช่ไหมครับ
ข้างในมีสี่แล้วแหละ
อ๋อ
สี่องค์ข้างนอกมันทั้งหมดสิบหก
ครบแล้ว อืม
สิบหกองค์ก็จะขาดประมาณสิบสอง
ครับ
มีพ่อท่าน เหรินพ่อท่านเหรินวัดพัทธเสมาด้วยเป็นลูกศิษย์พ่อท่านขาวนะ
อ๋อครับ
อ่าพ่อท่านจำเริญนะครับ
ก็
อ่าพระครูศิริธรรมาภิรักษ์
จะจะทำให้เสร็จภายในปีนี้ใช่ไหมครับ
ก็ว่าจะเป็นปีนี้เดี๋ยวดูว่าดู
ก็ดูปัจจัยแล้วก็
ดูญาติโยม
ญาติโยมอีกทีหนึ่ง
ญาติโยมว่าเพราะว่าองค์องค์พระรูปเหมือนเนี่ยอย่างเนี้ย รูปเหมือนที่
เพราะอันนี้
รูปปูนนะปูนปั้นเนี่ยยกตัวอย่าง รูปเหมือนเท่าองค์จริงเป็นปูนปั้น ยกตัวอย่างเนี่ยรูปเหมือนของพระท่าน
อ๋อแบบนี้
เนี่ยถ้าองค์จริงเป็นรูปปูนปั้นเนี่ยถ้าเราจะสร้างเนี่ย ก็ตกองค์ประมาณอ่าสามหมื่นห้าถึงสี่หมื่นบาทเฉพาะองค์เลยนะ
อ๋อ
อ่า
ถ้าใครจะบริจาคแบบทำสร้างองค์เลยก็ได้ใช่ไหม
ก็ ก็นั่นแหละส่วนใหญ่เขาจะสร้างกันเป็นองค์เป็นเจ้าภาพ
อ๋อ เจ้าภาพ
อ่าก็ก็เนี่ยองค์องค์นี้แล้วก็ฐานอีกประมาณอ่าหมื่นห้าถึงสองหมื่นอันนี้ที่เราทำอยู่นะฐานเนี่ยนะ
รวมทั้งฐานทั้ง
ตั้งองค์พระก็ประมาณ
รูป ทั้งห้าหกหมื่นได้ไหม
ประมาณอันนี้อันนี้อันนี้หมื่นอันนี้สองหมื่น
อ๋อ
อันนี้สามหมื่นห้าอ่า
ก็ประมาณไม่เกินหกหมื่น
ไม่เกินหกหมื่นบาท
อ๋อครับ
ที่ที่เราจะสร้างต่อองค์นะครับ
ถ้าใครอยากร่วมทำบุญก็
ใช่ใช่
มาติดต่อพระอาจารย์ได้โดยตรง
ใช่ ก็มี พี่ โยมพี่บุญสอดนะพี่พี่บุญสอด โบสี ลูกของโยมแม่ละอองโบสี
อ๋อ
ซึ่งเป็นลูกเกลอของ พ่อท่านเกลื่อม
อ๋อ
วัดคงคาวดีนี่จะสร้างให้อาจารย์และองค์
อ๋อกำลังติดต่อมา
ไม่เขาติดต่อเองเลย
อ๋อติดต่อเองเลย
เองเลยว่าจะสร้างองค์หนึ่ง
อ๋อครับ
พ่อท่านเกลื่อมคือพระครูพิบูลศรีราจารย์
อ๋อครับ
วัดคงคาวดี ซึ่งเป็นอาจารย์ของของพระอาจารย์
พระอาจารย์อิท
เป็นอาจารย์ของพระอาจารย์เขาจะสร้างให้
อ๋อ ว่าจะถามนี่เป็นปางอะไรครับเนี่ย
อันนี้
สวยดีครับอันนี้ก็เรียกว่าหลวงพ่อจตุคาม
รามเทพ
อ๋อที่เมื่อก่อนเขาทำเหรียญกันเยอะๆใช่ไหม
ใช่นี่ดังที่สุดเลยเนี่ยนี่องค์องค์นี้องค์นี้
ไอ
โยม สมาคม
อ๋อ
สมาคมชาว จังหวัดนครศรีธรรมราชที่อยู่ในภูเก็ตเขาสร้างถวายนี่
อ๋อครับ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนึกไม่ออก
อ๋อองค์พ่อจตุคามถ้าเรียกภาษาชาวบ้าน
องค์หลวงพ่อจตุคาม อืม เดี๋ยวพาไปเที่ยวจุดเช็คอินของวัด
อ๋อ
นะครับ
เดี๋ยวไปจุดเช็คอินกันก่อนนะ
ได้ได้ได้เช็คอินก่อนก็ได้นะ ตอนนี้ช่างกำลัง สร้าง พระเจ้าห้าพระองค์นะนะ กำลังสร้างอยู่
ว่าจุดเช็คอินนี้กำลังดังเหมือนกันคนลงเฟซกันเยอะ
อืม
สวัสดีครับท่านสมาน
นี่ พาโยมมาโยมมาเที่ยววะ
นานเลย
นี่กำลังสร้างเออพระเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาโยมไปเที่ยวเออโยมโยมถ่ายไปทางนั้นก่อนก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวเราจะพามามาดู จุดเช็คอินก่อน นี่ครับ
พระเจ้าพระองค์ครับ
โอ้ขนาดเห็นจากด้านหลังยังสวยเลย
เออพระเจ้าพระองค์กำลังก่อสร้าง
จุดเช็คอินนี้สร้างเสร็จประมาณกี่เดือนแล้วครับเนี่ย ไม่ถึงเดือน
เดือนเดียว
เดือนเดียวแต่ว่ามีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแล้วนะ
เดือนเดียวประมาณนั้นประมาณเดือนเดียว
นี่คือที่นี่วัดปากแพรกจุดเช็คอินโอ้สวยมากครับ
ใช่ ครับ ว่า โยมมายืนเช็คอินได้ตรงนี้เป็นแพที่สร้างไว้ รับคนได้เป็นร้อยคนนะครับ
อ๋อจะเห็นว่าพื้นอะไรนี่ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะ
ร้อยคนครับรับได้เป็นร้อยคน
อ๋อครับ
ครับเป็นแพ
นี่ครับใจเห็นว่า
เช็คอินเช็คอินด้านนี้จะเห็น ลุ่มน้ำปากพนังนะ ด้านนี้ด้านนี้ไปปากพนัง
อ๋อไม่จะเห็นปล่องโรงสีด้วยใช่ไหม
ด้าน อ่าใช่ตรงนี้ตรงนี้ไปเชียรใหญ่ เชียรใหญ่จะเห็นปล่องลงที่ไฟ
อ๋อ อ๋อครับ
นี่ไปหัวไทรจะเห็นสะพานนะอ่าเนี่ยอันนี้สะพาน
ครับ นี่ครับอ๋อ
สะพาน
สะพานข้ามแม่น้ำ
แม่น้ำปากพนังไปเชียรใหญ่
อ๋อ
เขาเรียกสะพานบ้านเนิน
สะพานบ้านเนิน
อ่าแล้วก็เช็คอินเดินเช็คอินในวัดมาแล้วเนี่ยเห็นโบสถ์
อ๋อ
เห็นพระเจ้าห้าพระองค์
อ๋อมาแล้วนะตรงนี้
อ่า เห็น
สวยงาม
ศาลาธรรมเกจิที่ที่บอกโยมไว้เมื่อกี้
อ๋อครับ
เดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยโยมเนี่ยด้านหน้าตรงนี้
เนี่ยสวย
เดี๋ยวต้องโยมต้องไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายครับ พระอาจารย์จำเริญ มีโครงการจะสร้าง
ตรงด้านหน้าใช่ไหมครับ
พญานาคราชนะ ประจำวัดปากแพรก
เออ เพราะว่าถ้ามีพญานาคนี่จะสวยมาก
โอ้นั่นแหละเนี่ยเนี่ยกำลังจะสร้าง กำลัง เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ก่อนด้านด้านที่กำลังจะ กำลังหาเจ้าภาพอยู่เหมือนกันเพราะนี่ใช้ปัจจัยเยอะ
พญานาคแบบตัวใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใหญ่เลย ใหญ่เลยแหละใหญ่เลยหางหางจะอยู่ที่พระเจ้าห้าพระองค์ ดูกี่เมตรอ่ะหางอยู่
ใหญ่ๆเหมือนมีหางมีอะไรครบ
หางมันไล่ตัวไป ไล่ไปเรื่อยๆมาตั้งแต่เจ้าพระองค์จนจน
โอ้ ถ้าตัวใหญ่นี่ต้องเป็นต้องเป็นหลักหลักแสนนะ
จนอยู่บนเนี่ย หลักหลักหลักล้าน
ล้าน
หลักล้าน
โอ้มันจะเป็น
หลักหลายล้าน
ถ้าภาษานักท่องเที่ยวก็ก็ก็เรียกว่าจุดแลนด์มาร์กเลย
นั่นแหละหลักหลายล้านจะสร้างตรงนี้เลย สร้างตรงนี้
โอ้
สร้างจุดเนี้ยจุดตรงนี้ จุดตรงนี้แล้วก็พ่นน้ำลงไปในคลอง
โครงการใหญ่เลยนะ
สูงน่าจะสูงหลายเมตร โครงการใหญ่
อ๋อทำแบบพ่นน้ำ
พ่นน้ำเลยพ่นน้ำลงในคลอง
อ๋อแต่ถ้าใครมาถ่ายรูปก็สวยเหมือนกัน
ใช่ดิมันเดินเดินรอบเหมือนเหมือน
อ๋อ
เหมือนที่คุณเคยเห็นที่ที่สิงคโปร์ไหมล่ะ
เคยเห็นอ๋อ
เห็นไหม
กลางคืนก็มีไฟให้เรียบร้อย
ใช่ต่อไปจะทำอย่างนั้น
อ๋อ
ที่สิงคโปร์เห็นไหมที่ที่สิงสิงพ่นน้ำอ่ะ
อ๋อเคยเห็นเคยเห็น
จะทำแบบนั้นเลย
สวย
จะทำแบบนั้นเลยแล้วทำใหญ่ด้วย
อ๋อจุดนี้ใช่ไหมครับ
จุดนี้จุดนี้เป็นจุดแล้วก็เดินได้รอบเลยทำตรงนี้ได้รอบหลากหลายล้านแล้วจะพ่นน้ำลงไปในนี้เห็นไหม น้ำมันไปทางทางอ่าทางเชียนใหญ่
อ๋อ
พ่นน้ำไปทางปากพนังพ่นน้ำไปทางหัวไทรพ่นพ่นเห็นไหม พ่นได้ตรงเนี้ยเป็นแล้วเห็นปล่องสีไฟไหม ตรงนี้
หลักแสนพอหรือเปล่าดูแล้ว
หลากหลายล้าน
หลายล้านเลยนะ
<laughs> หลายล้านหลายล้าน หลายหลายล้าน กำลังกำลังหาเจ้าภาพอยู่
อ๋อแต่ก็คือคิดค่อนข้างชัวร์แล้ว
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าเพราะว่านี่ครูบาอาจารย์เขา เขานิมิตให้บอกให้
อ๋อ
ครูบาอาจารย์นิมิตนะเป็นลักษณะนิมิตบอกให้
ครับ อ๋อและจุดที่สวยอย่างหนึ่งก็คือเพิ่งมาประดิษฐานเสร็จใหม่
อันนี้คือคนเป็นโครงการห้าปี ที่พระอาจารย์ทำคือพระเจ้าห้าพระองค์
ๆอ๋อ
ห้าปีแล้ว
อ๋อที่เขากำลังก่อสร้างอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยห้าปี
อ๋อ
หนึ่งฮะ
เดี๋ยวทวนความจำองค์แรกก่อน
องค์แรกคือหลวงพ่อทันใจ
ใช่เคยมาแล้ว
อ่าหลวงพ่อทันใจ
ไอ้ศาลาตรงนี้จะปรับปรุงอะไรไหมครับ
อันนี้จะทำยกขึ้นสูง
เพราะมันเริ่มเก่าแล้ว
ยกขึ้นสูงแล้วก็ยกสูงให้พ้นเศียรพระ
อ๋อ
ต่อไปจะยกสูงให้พ้นเศียรพระแล้วก็ปรับปรุงใหม่
เพราะว่า
ศาลาก็เรียกศาลาท่าน้ำ
ด้านขวามันจะมีพญานาคอนาคต
ใช่แล้วแล้วนั่นแหละเราพญานาคนั้นอาจารย์ ยายยาย
ไม่ถ้าเคยขับรถผ่านวัดปากแพรกจะเห็นหัวพญานาคเลยนะ
ต่อไปเห็นแน่นอน
คล้ายๆเห็นกับอะไรองค์พ่อขาว
อืม ใช่
อ๋อ
องค์ใหญ่เลยองค์ใหญ่เลยบอกองค์ใหญ่
เพราะตอนนี้เคยขับบนแต่ถนนปากแพรกจะเห็น
พระท่านขาว
พ่อท่านขาว
เขาเรียกพระขาวโพธิญาณ
อ่าพระขาวโพธิญาณอนาคตก็จะเห็นพญานาค
ถ้าอยู่นู่นก็เห็นพญานาค
อ๋อครับ
มาทางเรือ
เพราะถ้าเคยเดินมาบนสะพานปากแพรกก็เห็นเหมือนกัน
มาทางเรือ ใช่ ใช่
อ๋ออันนี้ก็หลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อทันใจขอได้ไว้รับมีคุณพรชัยว่องเจริญวัฒนา
อ๋อคน
เอ่อคน
คนบริ
ทุ่งใหญ่
บริจาคปัจจัย
ใช่ใช่ใช่นี่พระเจ้า
เป็นชาวทุ่งใหญ่
ชาวทุ่งใหญ่
โอ้
ไม่ถ้าพูดจริงๆก็คือชาวปากพนังนี่แหละ
อ๋อครับ
แต่ไปร่ำรวยอยู่ที่ทุ่งใหญ่
อ๋อครับ
อืม ร่ำรวยทุ่งใหญ่แล้วก็มาสร้างพระ หลวงพ่อทันใจไว้ให้องค์หนึ่ง
อ๋อ
แล้วตรงนี้
เพิ่งประดิษฐานหมาดๆเพราะว่าฐานบันไดอะไรยังไม่ทาสีเลย
นี่มาใหม่ๆเลย เออเมื่อวันที่สิบสี่ยังยังทำไม่เสร็จ
อ๋อสวยครับ
ยังไม่ยังไม่ยังไม่ปูกระเบื้องยังไม่ติดไฟ อันนี้นะ
นี่ครับ
อันนี้เรียกว่าพระมหาจักรพรรดิ
พระมหาจักรพรรดิ
อ่าเป็นมหาจักรพรรดิก็ โยมร้าน สิริพรนะ
ครับ
สิริพรที่ทุ่งใหญ่
คุณ
ตระกูล
คุณสิริพร
คุณสิริพรเจ้าของร้านทอง
อ๋อที่ทุ่งใหญ่
สิริพรหนึ่งไอ้ร้านสิริพรแล้วก็เมฆทองหนึ่งเมฆทองสองอ่า
อ๋อเป็นคนบริจาคปัจจัย
อันนี้นี่เป็นคนอ่าก็จะตระกูลเมฆวัฒนา
เมฆวัฒนา
เออตระกูลเมฆวัฒนา
คุณสิริพร
อ่าไม่ไม่หลายคนนะแต่ว่าบอกว่าอ่าพี่น้องเขา
เมฆวัฒนา หลายคน พี่น้องอ๋อ
เออร้านทองทองเมฆทองหนึ่งเมฆทองสอง
เรียกว่าเป็นเครือญาติอะไรกัน
แล้วร้านสิริพร
อ๋อครับ
สามพี่น้องที่เขาสี่ห้าพี่น้องครับ เขาบอกอ่าสร้างให้
นี่ครับ
ในในวงเงินทั้งหมดสองแสนสามหมื่นบาทตรงนี้ทั้งฐานทั้งอะไรด้วยนะ
เรียกว่าพระมหาจักรพรรดิ
พระมหาจักรพรรดิหน้าตักสองเมตรเจ็ดสิบ
อ๋อครับ นี่ครับสวย
สูงสามเมตรกว่าอ่า และนี่กำลังกำลังจะก่อสร้าง
อันนี้อ๋อกำลังทำฐาน
อันนี้เดินได้เดินได้เดินได้ กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมอันนี้ได้ได้องค์ที่สององค์ที่สามนะครับ
เขาเรียกอะไร
อ่าพระนาคปก
พระนาคปลก
อ่า
อ๋อครับองค์ที่สาม
พระนาคปกอ่าองค์ที่สามเป็นพระนาคปก ที่ โยมเขา จองแล้วเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
โยมพี่สมศักดิ์ จากกรุงเทพเจ้าของเมนชั่นที่กรุงเทพ
อ๋อถวายปัจจัยเรียบร้อยแล้ว
ถวายปัจจัยพี่สมศักดิ์ ว่องเจริญวัฒนา
อ๋อ
เจ้าของแมนชั่นอยู่ที่กรุงเทพนะกรุงเทพมหานคร อ่า จัดสร้างในราคาสองแสนสามหมื่นบาท
อ๋อ
อันนี้นี้เท่ากันองค์นี้เท่ากัน
จะได้ประจะได้ประดิษฐานประมาณเดือนไหนครับ
ก็ประมาณกลางเดือนพฤษภา
ชื่อคร่าวๆว่าพระนาคปลก
พระนาคปก
อืม
พระประจำวันเสาร์
อ๋อ
อ่า ประจำวันเสาร์พฤษภา
ประมาณพฤษภานะ
อันนี้ทางเดินตรงนี้จะเดินได้ต่อไป เป็นเพื่อนเป็นได้ทุกวัน
อ๋อครับ
แล้วนี่กำลังสร้างอีกสององค์ อันนี้ได้องค์ที่สามนะ
อ๋อ กำลังทำฐานอยู่
อ่ามันทางสารอยู่องค์ที่สามก็องค์ที่สามองค์องค์ที่สี่องค์ที่ห้าเนี่ย
อ๋อทั้งหมดห้าองค์นะ
ห้าองค์ก็เรียกพระเจ้าห้าพระองค์
ตอน ตอนนี้เสร็จไปเรียบร้อยสององค์
สองแล้วอันนี้กำลังอีกสามองค์ก็อันนี้นี่พระนาคปก ตรงนี้ หลวงพ่อพุทธโสธรนะ
ก็จะเสร็จภายในปีหกสี่ทั้งหมด
ไม่เสร็จพร้อมกันเลย
อ๋อ
พร้อมกันเพราะมีเจ้าภาพแล้ว
พอทำฐานรอไว้แล้ว
อ่าเจ้าภาพมีแล้ว
กำลังทำฐานอยู่
เจ้าภาพก็อ่า ชมรมคนแปดริ้ว
อ๋อครับ
เพราะหลวงพ่อโสธรอยู่แปดริ้ว
อ๋อ
คนแปดริ้วร่วมกันสร้าง
อืม
ร่วมสร้างหลายตระกูลนะหลายตระกูลเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดยเฉพาะตระกูลวณิชเจริญการ
อ๋อครับ
ตระกูลอินอินทรเทวีตระกูลวณิชเจริญการนะครับหลายตระกูลนะร่วมกันสร้างแล้วก็อีกองค์หนึ่งของนู้น
อ๋อ ครับ
กำลังตอกเข็มไปแล้ว
อ๋อครับ
ก็พระประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชโยมรู้จักไหม
พอจะบอกได้ไหมชื่ออะไร
<laughs> หลวงพ่อพุทธสีหิงไง
อ๋อพุทธสิงห์อ๋อครับ
เออพระประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
เนี่ยเด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยรู้จักกัน
เออ หลวงพ่อพุทธสีหิง
แต่คุณชื่อ
เออเป็นโยมลุงพ่วงลุงพ่วงสีเทียมคนหัวปอ
อ๋อ เป็นองค์ที่ห้าเลยนะที่จะ
องค์ที่ห้าข้าง ครอบครัวสีเทียมนะหลวงพ่วงสีเทียมนั้น
โอ้
จองสร้างแล้วถวายปัจจัยมาบางส่วนแล้วอ่าเนี่ยมาจองหมดแล้วนี่ห้าองค์จองหมดแล้ว
อ๋อเรียกว่าวัดปากแพรก
อ่าจองสร้างหมดเลย นี่นี่เป็นก็เรียกว่าเป็นจุดที่ ที่วางงานไว้ โดยเฉพาะ
อ๋อครับ
ที่คนคุณที่ผมบอกว่าคุณเส้นคุณนั้นปั๊บเนี่ยแต่หน้าหน้านั้นที่ว่าจะวาง
พญานาค
พญานาค พระราชหางจะอยู่ตรงนี้เลยนะ
หางยาวมาถึงตรงนี้
ไม่หางอยู่ที่ไหนเพราะตรงนี้คือต้นต้นพระประจำวันเสาร์ใช่ไหม
อ๋อครับ
พระประจำวันเสาร์จะมีนาคใช่ไหม
ครับ
หางนาคอยู่นี้แล้วก็ตัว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 ไปแล้วโผล่หัวที่นู่น
นู่นครับ
อ่าโผล่หัว
โอ้
แล้วก็วิวทิวทัศน์สวยมากเดี๋ยวติดไฟโซลาร์เซลล์โยมร่วมบริจาคโซลาร์เซลล์ก็ได้
อืม
โซลาร์เซลล์ติดดวงนะดวงที่ว่าดวงเนี่ยเสาไฟมีแล้วนะ เสาไฟ
ก็คืออนาคตพอเสร็จแล้ววัดปากแพรกกลางคืนใครก็จะเข้ามาเที่ยวหรือว่ามา
ได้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 เป็นเป็นเป็นการเปิดเป็นวัดเปิด
ได้หมด นี่ครับ
เดี๋ยวไปดูจุดเช็คอินอีกที่หนึ่ง
อ๋อได้ได้ครับเดี๋ยว
ไป
ผมขึ้นทางนี้
อันนี้เดี๋ยวจัดสวนอะไรสวนอ่ะ
อ๋อข้างล่างนี้ก็เดี๋ยวก็จะตกแต่ง
ตกแต่งสวนไป ทำเป็นหญ้าเป็นเนินหญ้าปลูกต้นไม้
นี่ครับ
ปลูกดอกไม้
องค์พระมหาจักรพรรดิสวยงามมาก
แต่งสวย เคยเคยประชา
นี่เดี๋ยวฐานบันไดอะไรก็จะทาสีหมด
ทำปลูกกระเบื้องหมดเลย ปลูกกระเบื้องสวยงามหมดเลยทำกระเบื้องหมดเลยแล้วก็แต่งไฟแต่งสนามหญ้าจัด
อ๋อครับ ศาลานี่ก็จะแต่งยกสูง
ยกสูงใหม่ครับ
อ๋อครับ
แต่ต้องใช้งบประมาณ เพราะว่าจะยกให้มันครอบเศียรพระให้ได้
โอ้แต่ที่น่าสนใจคือพญานาคนะ
เนี่ยสูงเนี่ยศาลานี้ต้องสูงประมาณนู้นนะ ประมาณนู้น
อ๋อ
สูง มันต้องครอบเศียรพระ อ่าความสูงนะ
ก็
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก็จะเด่นเหมือนพระขาวโพธิญาณเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
พญานาคคิดว่าภายในปีนี้เสร็จไหม
ยังไม่มีเจ้าภาพ
อ๋อเดี๋ยวต้องรอเจ้าภาพแป๊บหนึ่ง
ยังไม่มีเจ้าภาพ ค่อยๆทำไป
ค่อยๆทีละโครงการ
อ่าโครงการโครงการนั้น เป็นโครงการใหญ่หลักหลายล้าน อย่างน้อยน่าจะประมาณสองสามล้าน อันนี้คือ
ก็จะเห็นได้ว่าวัดปากแพรกมีสถานที่สวยงามมากมายครับ
อันนี้ย้ายองค์หลวงพ่อพระศรีวลีมาไว้ตรงนี้เพราะตรงนู้นมันขวางทางน้ำหน่อย
อ๋อ
ก็เรียกทางขวางทางนิดหนึ่ง มันไม่ทะลุตลอด อาจารย์เลยย้ายมาตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาปั้นเพิ่มเติมใหม่นะครับ อันนี้อาจารย์
อันนี้ที่ดินขุดอยู่นี่กำลังทำอะไร
สร้างเดินจงกรม
อ๋อที่บอกไว้ครั้งก่อนนะ
วัด ใช่ครับทางเดินจงกรมของวัด เดินยาวตลอด แล้วก็เพราะว่าพระเณรปฏิบัติธรรม เดินจงกรมทุกวัน
ก็จะเห็นว่ามาวัดปากแพรกทุกครั้งนี่จะมีสิ่งสวยงามเพิ่มเติมทุกครั้ง ก็พระอาจารย์ก็พัฒนาวัดตลอด
ใช้ใช้สโลแกนวัดบอกว่าวัด วัดเอ่อมาแล้วเย็น
อ่าใช่
เย็น สุข
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามาวัดมันไม่จำเป็นต้องมาศึกษาธรรมอย่างเดียวมาเที่ยวก็ได้
สวย ใช่ ต้องมา
มาถ่ายรูป
มาแล้วก็ถ่ายรูปมาเจอ อ่าอันนี้คือจุดเช็คอิน
เพราะเมื่อก่อนคิดว่ามาวัดต้องเคร่งเครียดอย่างเดียวนะ เดี๋ยวนี้ก็มาถ่ายรูป
อ่าด้านหน้า ด้านนี้เช็คอินของวัด
นี่สวยงามมากครับ
อ่าก็บอกมาวัดปากแพรกหนึ่งหนึ่งต้องเย็น เย็นเข้ามาแล้วเย็นสบาย
และที่สำคัญคือ
สุขมา แล้วก็ สวย
ครับ
แล้วก็รวย แล้วก็มีชัย นะ
นี่เรียกให้ถูกต้องต้องเรียกว่า
พระขาวโพธิญาณ
พระขาวโพธิญาณคนละส่วนกับพ่อท่านขาวเพราะบางคนสับสนอยู่
อ่า คนละส่วนกัน คนละส่วนกันเลย
ใช่ครับ
คนละส่วน
สวยงาม อนาคตจะมองเห็นพญานาคด้วยไหมครับ ด้านหลัง อาจจะเห็นนะ
ก็ไม่น่าจะเห็น
อ๋อ แต่ถ้าใครมาแถวสะพานปากแพรกจะเห็น
เพราะว่า เห็นเลยแต่ถ้าอยู่มองนี้ถ้ามองด้านนี้ไม่น่าจะเห็นเพราะว่าตรงนี้ศาลามันจะบัง
อ๋อ อ๋อ แต่ว่าตรงสะพานนู้นคนก็ผ่านกันเยอะนะเดี๋ยว
ความสูงความสูงก็น่าจะประมาณฐานพระนะ
อ๋อครับ
ฐานพระที่ฐานพระนี่ สูงประมาณประมาณสามเมตร แล้วก็พญานาคขึ้นไปอีกประมาณสองสองสองเมตรหรือสามเมตรอีก
อ๋อ
อ่าประมาณสามเมตร
ด้านหน้านี้ก็มีป้ายต้อนรับเหมือนกันใช่ไหมครับแวบๆเมื่อกี้ตอนถ่าย
มีครับมีมี อ๋อ
อ๋อ นี่ปางพระพุทธรูปนี่เพิ่งมาติด
อันนี้นี่โยมมาถวายไว้นานแล้วแล้วก็เอามาตั้งไว้ตอนตอนช่วงสงกรานต์
ประดิษฐ์ อ๋อ
ประดิษฐานไว้ช่วงสงกรานต์อันนี้ปางห้ามญาติ
อ๋อ ใครมานั่งถ่ายรูปก็สวยนะครับตรงนี้
ได้ นั่งได้
อ๋อครับ
ถ่ายรูปได้เลยครับ
นี่ครับ
เพราะว่า เป็นที่ว่างพักผ่อน
อ๋อ พื้นหลังสีน้ำตาลมันจะเข้ากับธรรมชาติมาก
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ครับ
แล้วก็ตรงโรงเรียนยังทำไม่เสร็จ ตรงนั้นประดิษฐานมีเด็กวัดกับอาจารย์
อ๋อครับ
ด้านหน้า เด็กวัด
เด็กวัดก็ยังมีเหมือนเดิมครั้งก่อน
มีเหมือนเดิมในในรวยเสมอ
นายรวยเสมอ
อ่าในรวยเสมอ แล้วก็พ่อท่านชัยพระครูพิชัย หรือพระครูปิยศรีลาธิคุณ เป็นพระอุปัชฌาย์ของของ ของอาตมาเอง
อ๋อครับ
ยืนต้อนรับญาติโยม
นี่
มาแล้วก็เนี่ยอยู่เย็นเย็นมาแล้วร่มเย็น
ก็คือสโลแกน
อ่าสุขก็คือพระครูสุขธรรมวโรภาสพ่อท่านขาว
ครับ
อ่า
ก็
สวยอ่าสวยมาแล้วว่าได้จุดเช็คอินได้ได้สวยไง
อ๋อ
ได้ถ่ายรูปไปสวยไหม
ก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วพระอาจารย์ก็ฝากถึง
สวย อืม
ญาติโยมอะไรก็ใครจะมาเที่ยวก็มาได้ตลอด
ได้ครับได้ครับ
วัดปากแพรกยินดีต้อนรับทุกคน
อ่า ครับผมก็ก็ถือว่าอนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่มา
ก็ ครับ
เที่ยวในวัดปากแพรกว่าเรามาแล้วให้ เอ่อ มาแล้วให้อยู่เย็น
อ่า
เย็นคือมาแล้วก็จัดสถานที่ให้ร่มรื่นร่มเย็นนะ
ใช่ครับ
เย็นแล้วก็มีความสุขคือได้กราบพระท่านขาวก็คือพระครูสุขธรรมวโรภาสก็มีสุขอ่า
มีความร่มรื่นเย็นมีความสุข
ได้มีน้ำมนต์อ่ามีน้ำมนต์พระท่านขาวให้กับญาติโยม อ่า
อ๋อ
สวยได้โยมได้จุดเช็คอินสวยๆไปจากวัดอ่าสวยรวยมีนายรวยเสมอ
ครับ
<laughs> เด็กวัด
อ๋อครับ
อ่ามีชัยก็คือพ่อท่านชัย
อ๋อครับ
อ่า
ก็ขอขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสมากครับที่พาชมวัดปากแพรกตำบลปากแพรกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
อ่าครับ เบอร์โทร
อ่าเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามห้าหก
สามห้าหก
ศูนย์แปดห้าหนึ่ง
ศูนย์แปดห้าหนึ่งเพื่อเคยอยากเจอพระอาจารย์บางทีอาจจะติดกิจนิมนต์อะไรก็โทรมาถามก่อนได้
อ่า อ่าได้ ได้แล้วก็ให้เข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ของวัด
อ๋อเพจเลยนะ
เพจของวัดเลยวัดปากแพรกนครศรีธรรมราชเลย
วัดปากแพรก โอเคก็จะมีอัปเดต
มีอัปเดตอยู่ตลอดเวลามีโยม
งานของวัดตลอด
อ่านของวัดตลอด
โอเคครับขอบพระคุณท่านอาจารย์อีทมากครับ
ครับครับ ครับครับสาธุอนุโมทนาบุญ
ครับ